สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้ตอนนี้รัฐบาลมีนโยบายให้ผู้ป่วยที่ต้องฟอกไต สามารถเลือกวิธีการฟอกไตที่เหมาะสมกับตนเอง ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ค่ะ แล้วแบบนี้ผู้ป่วยจะเลือกแบบไหนดี วันนี้เราจะไปขอความรู้เรื่องนี้จากนายแพทย์สกานต์ บุนนาค รองอธิบดีกรมการแพทย์ ซึ่งท่านเป็นอายุรแพทย์ด้านโรคไตกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
วันนี้มีข้อสงสัยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ว่าวิธีการฟอกไตเนี่ยมีกี่วิธีและวิธีไหนดีกว่ากันค่ะ
ก็จากนโยบายท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านให้นโยบายมาว่าฟอกไตฟรีทุกที่อย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
งั้นประเด็นวันนี้ครับ เรื่องของการเลือก วิธีการฟอกอย่างเหมาะสมเนี่ยส่งผลกับคุณภาพโดยตรงนะครับ แล้วก็ขอนิดนึงคือหลายคนสับสนกับคำว่าฟอกเลือดกับล้างไต
ค่ะ
ต่างกันไหม จริงๆสองคำนี้ ในความหมายทางการแพทย์เหมือนกันนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาการแพทย์เรียกว่า dialysis ก็คือมีการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมกับฟอกไตทางช่องท้องนะครับ 2 วิธีครับ
ฟอกไตด้วยทางช่องท้องเนี่ยค่ะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ามีวิธีการยังไงใช้เวลานานยังไงหรือว่ามีข้อดีข้อจำกัดยังไงคะ
ถ้าเป็นการฟอกไตทางช่องท้องนะครับ มันก็คือการที่ใช้ผนังช่องท้องของเราเอง ร่างกายเราเองเนี่ยเป็นตัวที่กรองเอาน้ำเอาของเสียเอาเกลือแร่ที่เกินกรดที่เกินเนี่ยนะครับออกมา
ค่ะ
แล้วก็นำออกมาจากร่างกายทางน้ำยาล้างไตทางช่องท้อง วิธีการก็คือว่าเขาจะผ่าตัดเล็กๆเจาะรูตรงหน้าท้อง แล้วก็ฝังสายยางเข้าไปตัวหนึ่งเหมือนกับเวลาที่เขาผ่าตัดทำหมันผู้หญิงเล็กๆอย่างนั้นนะครับฝังสายยางเข้าไป
ค่ะ
เขาก็จะมีถุงน้ำยานะครับ เป็นถุงน้ำยาน้ำยาดีแล้วกันเรียกว่าน้ำยาดีนะครับ ถ่ายน้ำยาเข้าไปภายในช่องท้อง
ค่ะ
ไอ้น้ำยาตัวนี้ครับ มันจะไปดึงเอาของเสีย ไปดึงเอากรด ไปดึงเอาเกลือแร่ส่วนเกิน ไปดึงเอาน้ำส่วนเกิน เข้ามาในช่องท้องที่ตัวมัน นะครับ แล้วก็ ถ่ายน้ำยาทิ้งไป มันก็จะดึงเอาของเสียน้ำเกินกรดเกินเหล่านั้นออกไปนอกร่างกาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งวิธีนี้เวลาเราทำเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิธีทำด้วยตนเองนะครับ เราจะทำวันละ4รอบ
อืม
เหมือนกินข้าวเลย เช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ
นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาประมาณสัก 15 นาที ระหว่างนั้นก็เหมือนเรากินข้าวครับ กินเสร็จเราก็ไปทำอะไรก็ได้ครับ เที่ยวเล่นนะครับ ไอชุดที่เปลี่ยนถ่ายน้ำยาเราก็ปลดออก มันก็จะเหลือแค่สายยางหน้าท้องสั้นๆ
อ๋อ
แล้วเราก็ม้วนเก็บไว้เอาผ้าพันแผลปิด
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็มองไม่เห็นละ งั้นระหว่างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ย เราก็เป็นอิสระ เราจะไปทำนู่นทำนี่ไปเดินห้างไปเที่ยวเล่นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือ ล้างไตทางช่องท้องหรือฟอกไตทางช่องท้องซึ่งอันนี้จะต้องทำทุกวัน
ค่ะ อื
วันละ4ครั้งแต่ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับมันจะมีเครื่องอัตโนมัติ
ม
มาช่วยเราทำเปลี่ยนถ่ายน้ำยาก็คือกลางวันไม่ต้องทำนะครับพอกลางคืนจะนอนปุ๊บเราเอาไอ้ ท่อที่ฝังไว้ที่ช่องท้องเราอะ
ค่ะ
ไปต่อกับเครื่องอัตโนมัติเครื่องอัตโนมัติมันก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำยาเข้าออกเข้าออกเข้าออกระหว่างเรานอนโดยเฉลี่ยประมาณสัก10ชั่วโมงเนี่ยครับนะครับแล้วพอตอนกลางวันเราก็ปลดไปทำนู่นทำนี่ได้ตามปกติอันนี้ก็เป็นแบบใช้เครื่องอัตโนมัตินะครับงั้นสรุปว่าถ้าเป็นการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยก็มีแบบทำเองกับแบบอัตโนมัติ
ค่ะ อืม
นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการฟอกไตหรือล้างไตด้วยเครื่องไตเทียมนะครับพวกนี้ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเอง นะครับแต่เราต้องเตรียมเส้นที่เขาจะมีเหมือนกับเข็มน้ำเกลือครับหรือสายจากเครื่องไตเทียมเนี่ยมาต่อกับเส้นที่เราเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเส้นที่เราเตรียมไว้บางทีมันก็เป็นแบบสายยางออกมาหรือบางทีก็เป็นการตัดต่อเส้นเลือดที่อยู่ใต้ผิว
อื
เราแล้วก็มีการต่อท่อจากเครื่องไตเทียมเนี่ยดึงเลือดของเราออกไปครับนะครับเลือดเนี้ยก็จะเป็นพวกนี้เหมือนกับเป็นเลือดเสียที่มีของเสียมีน้ำเกินมีกรดเกินมีเกลือแร่เกินเนี่ยออกไปแล้วก็ไปทำการฟอกที่เครื่องไตเทียมก็ดึงเอาของเสียเหล่านั้นออกเอาน้ำที่เกินออกแล้วพอมันกลายเป็นเลือดดีมันก็จะคืนเลือดที่ดีกลับมาที่ตัวเราอันนี้ครับ
ม อื ม ค่ะ
ครั้งหนึ่งทำประมาณสัก4ชั่วโมงครับ4ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งต้องทำประมาณ 2-3 ครั้งถ้าเป็นเคสที่เพิ่ง ไตวายใหม่ๆยังมีปัสสาวะอยู่ก็อาทิตย์หนึ่งอาจจะ2แต่ว่าถ้าไปนานๆละนะครับปัสสาวะจะไม่มีละไตไม่ทำงานละ 100% อันนี้ปกติจะต้องทำอาทิตย์ละ3วันครับ
แล้วแบบนี้ค่ะคุณหมอผู้ป่วยเนี่ยเขาจะเลือกยังไงคะว่าวิธีไหนเนี่ยเหมาะกับตนเอง
เราพิจารณาเป็น2ส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ทางการแพทย์เนาะทางการแพทย์เนี่ยอย่างเรื่องของการฟอกไตทางช่องท้องชื่อมันก็บอกแล้วเมื่อกี้บอกว่ามันต้องใช้ช่องท้องเราเป็นตัว ทำงานใช่ไหมครับดังนั้นใครก็ตามที่ช่องท้องมีปัญหาอย่างเช่นเคยผ่าตัดใหญ่มาในช่องท้องเคยมีการอักเสบรุนแรงในช่องท้องพวกนี้ช่องท้องมันจะมีพังผืดมีอะไรต่างๆทำให้กระบวนการในการ
อื ม
ถ่ายเทของเสียมันทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัด แต่ส่วนถ้าเกิดเป็นฟอกด้วยเครื่องไตเทียมครับเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันต้องดึงเลือดออกไปจากตัวเราใช่ไหมฮะออกไปเข้าเครื่องข้างนอกแล้วก็ปล่อยกลับ
ค่ะ เข้าเครื่อง
นะครับดังนั้นหนึ่งคือถ้าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดที่เส้นเลือดไม่ดีเลย มันไม่สามารถทำไอ้เส้นเลือดที่จะมาต่อกับไอ้เครื่องไตเทียมได้ครับแต่ก็เป็นข้อจำกัดหรือเวลาเราดึงเลือดออกไปเนี่ยครับ มันจะทำให้ความดันในร่างกายเราตกลงจังหวะหนึ่งนะครับงั้นคนที่มีโรคหัวใจรุนแรงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะเสี่ยงกับภาวะความดันต่ำ
อื ม
นะครับแล้วก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายงั้น สรุปก็คือคนที่เป็นโรคหัวใจหลอดเลือดรุนแรงเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเรื่องของการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียมครับ
แล้วแต่ปัจจัยของแต่ละบุคคลอ๋อ
ใช่แต่จริงๆแล้วมันจะต้องไปดูทางสังคมด้วย ถ้าสมมติปัจจัยทางการแพทย์สามารถเลือกวิธีไหนก็ได้
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูแล้วว่าคนไข้เนี่ยการดำรงชีวิตวิถีชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วมันเหมาะ กับเรื่องอะไรมากกว่าเนาะ อย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของการฟอกไตทางช่องท้องอะครับ จริงๆมันเป็นการรักษาด้วยตัวเองทำเองทำที่บ้านนะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าไม่ต้องเดินทาง ใช่ไหมครับ ทุกอย่างทำที่บ้าน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรต่างๆก็ลดลง
ก็ลดลง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบางทีเนี่ยศูนย์ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมันไกลอ่ะใช่ไหมครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็จะสูงมาก อันที่2คือการเดินทางที่แบบออกนอกบ้านไปต่างจังหวัดเลย หรือไปต่างประเทศเลยไปนานๆเงี้ยครับ นะครับ อันนี้เราก็เอาน้ำยากับอุปกรณ์ใส่กระเป๋าเดินทาง
ไปด้วย
ไปทำเองได้เลย ดังนั้นเราสามารถจัดการชีวิตเราได้ง่าย และที่ผมบอกว่าต้องฟอกเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยมันเหมือนกินข้าวไงครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่ว่างกินเราก็ขยับเวลาของเราเองได้นิดหน่อยไม่มีปัญหา งั้นความยืดหยุ่นในการจัดการ กับเวลาของชีวิตเนี่ยมันจะง่ายนะครับ กับอีกอันก็คือข้อดีของมันก็คือว่า เนื่องจากมันทำทุกวันนะครับ
ค่ะ
ทำวันละ4เวลามันเป็นการค่อยๆทยอยทำ มันจะเหมือนกับไม่กระชากอะ
อืม
ความรู้สึกมันจะไม่กระชากนะครับ แล้วเนื่องจากมันทำต่อเนื่องทุกวันเนี่ยมันมีการระบายน้ำระบายของเสียระบายกรดออกทุกวัน การจำกัดน้ำการจำกัดอาหารเนี่ยมันน้อยกว่าเยอะ
อื
นะครับ ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของการฟอกด้วยเครื่องไตเทียมอะครับ
ม ค่ะ
ดีก็ตรงที่ว่า เราไม่ต้องทำเองไงครับนะไม่ต้องเรียนรู้ไม่ต้องอะไรถึงเวลาหาคนพาไปหรือเราไปเองไหวเราก็ไปหาศูนย์ไตเทียมใกล้บ้านใช่ไหมครับแล้วก็ไปฟอก4ชั่วโมงพอเสร็จก็กลับบ้าน
กลับบ้าน
หมดภาระใช่ไหมครับแต่ข้อเสียคือต้องเดินทางอ่ะใช่ไหมครับอย่างอยู่กรุงเทพบางทีรถติดเราก็ไม่อยากออกไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเดินทางตารางก็จัดยากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับว่าศูนย์นะครับเขาจะมีสล็อตให้เรา เวลาไหนช่วงไหนใช่ไหมครับแล้วอย่างบางทีการจะเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศไกลๆอย่างเงี้ยมันขาดฟอกหลายวันไม่ได้ครับแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้อง plan ล่วงหน้าว่าจังหวัดที่เราจะไปฟอกเลือดอ่ะมันมีศูนย์ไหมยิ่งต่างประเทศยิ่งหนักเลยเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยนอกจากมีศูนย์ไหมค่าใช้จ่ายสูงไหมค่าใช้จ่ายที่ต่างประเทศสูงมากนะครับสูงมากนะครับนะแล้วก็อันเนี้ยที่ผมบอกว่าเขาจะฟอกเลือดเนี่ย
อุ่นไหมอืม
อาทิตย์หนึ่งประมาณ3วัน
ค่ะ
2-3 วันมันไม่ได้ฟอกทุกวันครับงั้นไอ้วันที่ไม่ได้ฟอกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้ำเกินอะไรเกิน
อื
การจำกัดน้ำการจำกัดอาหารมันจะมากกว่าเรื่องของการฟอกทางช่องท้อง
ม
ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าลองยกตัวอย่างเคสจะเห็นง่ายขึ้น สมมุติว่าเป็น คนที่วัยทำงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องเดินทางเยอะๆใช่ไหมไปนู่นไปนี่ไม่เป็นเวลา การที่ฟอกทางช่องท้องอาจจะเหมาะกับเขามากกว่า แต่ในขณะที่ ถ้าเป็นคนที่อยู่ติดที่ใช่ไหมครับ ไม่ได้เดินทางบ่อย แล้วไม่มีคนดูแลหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความจำขั้นตอนในการทำเองจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเหมาะกับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมมากกว่า แต่ยังไงก็ตามไอ้เรื่องของการฟอกไตทางช่องท้องเนี่ยที่บอกว่าต้องทำเองเนี่ย
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลเขาจะสอนจนคล่องก่อนถึงจะให้ท่านกลับไปทำเองที่บ้านละ
จนเราสามารถทำเองได้
ใช่ แล้วเขาก็จะมีศูนย์ฮอตไลน์มีอะไรที่สามารถปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เหมือนกันครับ ดังนั้นสรุปก็คือเวลาที่เราจะเลือกว่าจะใช้วิธีไหนครับ มันก็ต้องดูว่าข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ ข้อจำกัดทางการแพทย์เป็นยังไง ไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไง เราก็ต้องเลือกให้เหมาะ ถ้าเลือกให้เหมาะแล้วเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพความปลอดภัยไม่ต่างกันครับ
แล้วคนที่เริ่มมีปัญหาไตเสื่อมค่ะคุณหมอถ้าไม่อยากฟอกไตเนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวยังไงได้บ้างคะ
ต้อง รู้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ไปฟอกเลือดกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ เบาหวานครับ ความดันครับ ที่คุมไม่ดี ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าบางคนเข้าใจผิด บอกว่าเอ้ยเบาหวานความดันกินยาเยอะ
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็สบายดีหยุดกินยาดีกว่ากลัวไตวาย เพราะว่ากลัวกินยาเยอะแล้วไตวาย ตรงข้ามนะครับ
อ
เพราะว่าถ้าท่านจำเป็นต้องใช้ยาในการควบคุมเบาหวานให้ดี
ืม
ในการควบคุมความดันให้ดี การที่ไปหยุดยาเองเนี่ยกลายเป็นเบาหวานความดันกำเริบ และตอนมันกำเริบบางทีมันไม่มีอาการ แต่มันแอบเล่นงานไตไปเรื่อยๆ สุดท้ายรู้อีกทีไตวายไปแล้ว นะครับ งั้นการที่ท่านเป็นโรคเรื้อรังอย่างเบาหวานความดัน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้ไตวาย การคุมเบาหวานความดันให้ดี
อืม
อันนี้ลดปัจจัยเสี่ยงมากๆ ดังนั้นอย่ากลัวกินยา เพราะว่าถ้าคุณหมอดูแล้วว่าต้องกินยา
ค่ะ
นะครับ หมายความว่าการปรับพฤติกรรมอย่างเดียวไม่พอต้องกินยาเนี่ย ยากลุ่มนี้เขาดีไซน์มาแล้วว่าปลอดภัยนะครับ แล้วก็ มันดีไซน์ให้กินยาวๆได้ แล้วคุณหมอเขาก็จะคอยเช็คเลือดเช็คอะไรคอยดูว่าเอ้ยมันมีผลข้างเคียงไหม ดังนั้นอย่าไปหยุดยาเองนะครับ ยิ่งหยุดยายิ่งอันตราย อันนี้ก็กลุ่มหนึ่ง กับกลุ่มอื่นๆ
ค่ะ
อย่างเช่น คนที่เป็นนิ่วก็ต้องรีบรักษาใช่ไหมครับ คนที่เป็นโรคอะไรที่มันส่งผลกระทบกับไตอย่างเคยได้ยิน
อืม
SLE ไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
โรคพุ่มพวงอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับ เหมือนกัน การรักษาก็ต้องต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ อย่างเช่น เรื่องการใช้ยาที่ผิด นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มพวกยาแก้ปวดนะครับ ที่เราเรียกกันว่ากลุ่ม NSAID นะครับ NSAID เนี่ยสังเกตไงว่าเป็นยากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ กินแล้วบอกว่าเภสัชจะบอกว่า กินตอนอย่ากินตอนท้องว่างนะ เดี๋ยวกัดกระเพาะ
อ
อะไรเงี้ยนะครับ
ืม
ต้องกินหลังอาหารทันที กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็น NSAID
อื
ถ้าใช้ต่อเนื่องหลายสัปดาห์เป็นเดือนต่อเนื่องกัน อาจจะทำให้ไตวาย
อื
นะครับ
ม
ยาไม่ว่าจะเป็น ยาเหมือนแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณ ยาสมุนไพร
ค่ะ
ถ้า ไม่ได้มีมาตรฐานที่ดีนะครับ ไม่มีอย.ไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องเล่ขายอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องระวังพวกนี้บางทีใส่สารอะไรมาแปลกๆทำให้ไตวายได้
อืม
ใช่ไหมครับการกินเค็มก็เหมือนกัน
อืม
การกินเค็มก็ทำให้ไตทำงานหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นโรคหัวใจเป็นความดันอยู่แล้ว พวกนี้การกินเค็มทำให้โรคหัวใจกำเริบ ความดันสูงก็ไปทำให้ไตแย่ลงเร็วได้ครับ
อืม
งั้นพวกนี้ครับต้องคอยระวัง แล้วก็สำคัญที่สุดคือบางทีโรคไตอ่ะ มันไม่มีอาการเนาะ
ค่ะ
จนเป็นระยะที่ค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะจะรอจนบวมปัสสาวะผิดปกติมีฟองสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยบางทีมันท้ายละ
อืม
ดังนั้นการเช็คสุขภาพประจำปีปีละ1ครั้งนะครับก็ควรกระทำเนาะถูกมาก
อืม
เจาะเลือดที่ดูการทำงานของไต
ค่ะ
ประมาณ60บาท
อื
นะครับอันนี้โรงพยาบาลรัฐนะราคาโรงพยาบาลรัฐเนาะ
ม ค่ะ
ปัสสาวะตรวจก็ประมาณ60บาท
อืม
ตรวจ2อย่างเนี่ยพอละนะครับสำหรับการที่คัดกรองสุขภาพเรื่องไตประมาณ100กว่าบาทต่อปีใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวที่ห้างแพงกว่าอีกก็แนะนำประมาณนี้ครับครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
วิธีฟอกไตได้ผลลัพธ์ไม่แตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพและวิถีชีวิตของแต่ละบุคคล ที่สำคัญอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อตรวจเช็คสุขภาพไตของเรานะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ